สวัสดีจ้าพี่น้องตอนนี้พิมพ์เข้ามาในสถานที่ว่าสิมากินกาแฟพิมพ์บ่ฮู้ว่าเหตุการณ์สิเป็นจั่งใดเนาะจ้ะคือมิดซีรีก็บ่จักเนาะจ้ะป๊าดพี่น้องมาฮอดใกล้ๆแล้วใหญ่อีแท้จ้ะอันอิหยังเพิ่นเนาะจ้ะนี่ที่แนมเห็นนี่เนาะจ้ะพิมพ์เอิ้นบ่เป็นเนาะจ้ะเป็นหม้องให้คนนอนได้เนาะจ้ะโรงแรมโรงแรมเครื่องบินเด้อจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมาเบิ่งนะจ้ะเทิงๆนั่นก็สิเป็นร้านกินน้ำชากาแฟเนาะจ้ะเบิ่งบันไดเพิ่นเนาะจ้ะตื่นเต้นบ่จ้ะพี่น้องพิมพ์ก็ตื่นเต้นครั้งแรกคือกันเนาะจ้ะพิมพ์เฮ็ดคลิปไว้คลิปก่อนเนาะจ้ะว่าอันเครื่องบินเขาเจ้าเอามาเฮ็ดโรงแรมเนาะจ้ะขึ้นมาอีแท้ใหญ่จ้ะพี่น้องบ่แม่นน้อยๆคือในภาพมามื้อนี้เพิ่นปิดเนาะจ้ะหรือว่าเพิ่นเซาเปิดขายแล้วก็บ่จักเนาะจ้ะมาตอนนั้นเขาเจ้าเปิดอยู่เนาะจ้ะเป็นโรงแรมเนาะจ้ะด้านในนี่เนาะจ้ะทั้งที่เฮาแนมไปนั่นก็เป็นหม้องกินน้ำชากาแฟพิมพ์มามื้อนี้ปิดซ้ำเนาะจ้ะพี่น้องผ่านมาก็เลยได้มาเนาะจ้ะเครื่องบินลำใหญ่จุคนได้เนาะจ้ะประมาณห้าหกร้อยคนละจ้ะเพิ่นว่าได้มาแล้วก็เลยสิถ่ายตั้งแต่ด้านนอกเนาะจ้ะบ่สามารถสิเข้าไปด้านในได้เสียดายเนาะจ้ะพี่น้องอุตส่าห์มาวิวด้านนอกเนาะจ้ะที่เฮาเฮาแนมเห็นอยู่พุ่นก็เป็นอันอิหยังก็เพิ่นเอิ้นที่จอดรถของสนามบินเนาะจ้ะสนามบินวิววิวแถวรอบข้างนะจ๊ะก็ยังมีรถคนสิมากินน้ำชากาแฟอยู่จ้ะเพิ่นบ่ฮู้ว่าปิดคือกันละมั้งเนาะจ้ะอันนั้นเนาะจ้ะเป็นหม้องให้คนนอนคือกันจ้ะโอ้ขึ้นมาแท้ๆใหญ่เนาะจ้ะพี่น้องบ่แม่นน้อยๆคือว่าล่ะเนาะจ้ะจุคนได้หลายเบิ่งในรูปภาพอาจจะบ่ใหญ่เนาะจ้ะสูงคักเลยจ้ะเขาเจ้าเฮ็ดโอ้มีลูกค้ากำลังเข้ามาเนาะจ้ะมาพักสงสัยเขาเจ้าจองไว้เนาะจ้ะพี่น้องนี่เนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าเอาอันเครื่องบินเครื่องบินอันเก่าแล้วมาเฮ็ดโรงแรมนะจ้ะพิมพ์เคยเฮ็ดคลิปไว้คลิปหนึ่งแล้วนะจ้ะใหญ่อีแท้จ้ะพี่น้องมื้อนี้บ่มีแดดเลยจ้ะคือฝนสิมาในลมก็แรงเนาะจ้ะพิมพ์เว้าอยู่นี่ก็อาจจะมีเสียงเสียงดังนะจ๊ะพาพี่น้องมาเบิ่งนะจ๊ะได้มาแล้วพาพี่น้องชมล้อล้อเครื่องบินนะจ๊ะ เบิ่งเนาะจ้ะป๊าดตั้งแต่ปีกนี่ก็ใหญ่คักจ้ะพี่น้องป๊าดพี่น้องพิมพ์เคยขี่อยู่แต่ว่าบ่เคยคิดว่ามันสิใหญ่ปานนี้คนเฮานี่ก็เก่งคักเนาะจ้ะพี่น้องเก่งเกินคนนี่บ่มีเนาะจ้ะเบิ่งแหน่ลำใหญ่คักอ่อนซ้อนเนาะจ้ะนี่เนาะจ้ะอันนี้ก็ได้ห้องหนึ่งเนาะจ้ะสำหรับคนนอนเนาะจ้ะซูมไปใกล้ๆหยังก็จ้ะหนึ่งเอ้ยเจ็ดหนึ่งเจ็ดเนาะจ้ะถ่ายภาพระยะไกลพี่น้องเบิ่งเนาะจ้ะเบิ่งในภาพก็อาจจะบ่ใหญ่เนาะจ้ะบนหัวหัวเครื่องบินก็สิมีป้ายเนาะจ้ะก็สิมีว่าร้านอาหารโอ้ยมีอั่นนอนมีเตียงนอนเนาะจ้ะแล้วก็เบิ่งเนาะจ้ะกว้างใหญ่อีแท้เนาะจ้ะพี่น้องพิมเห็นพิมอ่อนซ้อนจ้ะว่าสิมากินกาแฟแหน่จักหน่อยจ้ะมิดซีรีสำหรับมื้อนี้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อจ้าทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าที่มารับชมนำกันเป็นกำลังใจให้กันไปเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องสวัสดีจ้าพ้อกันคลิปหน้าจ้ะ